สวัสดีครับนักเรียนครับ ในตอนนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการใช้สีนะครับ จะเป็นพื้นฐานเรื่องสี กับการถ่ายภาพสำหรับมือใหม่ และวิธีการใช้สีเพื่อสื่ออารมณ์ภาพนะครับ เรามาดูกัน ตอนแรกขอ มาดูเรื่องทฤษฎีกันเล็กน้อยนะครับ เรามองเห็นสีได้อย่างไรนะครับ ดูจากภาพเลย แสงสว่างที่เกิดขึ้น แสงสว่างที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแสงจากธรรมชาติ หรือแสงสังเคราะห์ที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ นอกจากจะให้ความสว่างแล้วยังสะท้อนสีของวัตถุให้เราเห็นอีกด้วย โดยสร้าง โดยแสงเป็นคลื่นอย่างหนึ่งที่มีความถี่แตกต่างกัน ซึ่งแสงที่มนุษย์มองเห็นนะครับ visible light จะอยู่ในช่วงความถี่ สามร้อยแปดสิบ ถึง เจ็ดร้อย นาโนเมตรนะครับ นาโนเมตรนะครับ ไม่ใช่เมตรนะครับ อืม อ่า เรามาดูข้างล่างนะครับ ดูสี นะครับ โทนสีแดงนะครับ จะเป็น คลื่นแสงที่ยาวที่สุดนะครับ อยู่ที่ เจ็ดร้อย นาโนเมตรนะครับ ส่วน ด้านล่างสุดนะครับ จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ จะเป็น ความยาวอยู่ที่ สี่ร้อย นาโนเมตรนะครับผม ก็ประมาณนี้ เราจะไม่ลงรายละเอียดเรื่องวิทยาศาสตร์มากไปนี้ มากไปกว่านี้นะครับ ประมาณนี้ก่อน นะครับ อันนี้ก็ให้ดูนะครับ ก็เป็น สีเป็นสีรุ้งนะ สีรุ้งนะครับ เอามาดูตรงนี้นะครับ แสงสีขาว แสงสีขาวจากดวงอาทิตย์นะครับ ตกลงมาแล้วสะท้อนนะครับ รีเฟล็กขึ้นไปนะครับ ถ้ากรณีที่วัตถุเป็นสีขาวก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ถ้ากรณีที่วัตถุ อ่า ดูนี้ ดวงอาทิตย์มานะครับ แล้วก็ สะท้อนเป็นสีแดง นะครับ สะท้อนไปโดนดอกไม้สีแดง เราก็จะเห็น อ่า แสงสีแดงจะสะท้อนเข้ามาหาตาเรานะครับ เราทำให้เรามองเห็นเป็น ดอกไม้สีแดงนะครับ หรือว่า แสงสีขาวของดวงอาทิตย์เนี่ยมาโดนสีเหลือง นะครับ ก็จะ เอามาโดนสีเขียวนะครับ ก็จะสะท้อนขึ้นมาให้เราเห็นสีเขียวจาก ใบไม้ครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ต่อไป เรามาดูเรื่องของ วงล้อสีนะครับ และทฤษฎีสีนะครับ คือ เยอะเลยนะครับ อ่ะ ดูนี้ก่อน วงกลมนี้ด้านขวาเป็นสีในโทนอุ่นนะครับ ด้านซ้ายเป็นสีในโทนเย็นนะครับ แบ่งครึ่ง นะครับ จะประมาณนี้ เป็นความรู้สึกที่เราจะรู้สึกได้นะครับ หรือ การ วางสี เดี๋ยวด้าน เดี๋ยวทางด้านซ้ายเนี่ย โอ้ย โทษที เนี่ย ตรงทางด้านซ้ายเนี่ย เดี๋ยวจะจะ บอกรายละเอียดย่อยอีกทีนะครับ ว่ามันเกิดได้ยังไงนะครับ มี square มี monochromatic นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยว จะมีตารางบอกนะครับ ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร เดี๋ยวเราต้องทำแบบฝึกหัดด้วย ที่เราเห็นกันบ่อยๆก็คือ อ่ะ ดูสีด้านขวาล่าง อาร์ จี บี อาร์ จี บี เกิดสีที่ จอคอมพิวเตอร์นะครับ จะเป็นหน่วยของ อาร์ จี บี จะเป็นแม่สีสามสีมาผสมกัน นะครับ จะเป็น red green blue นะครับ สีสามสีจะมาผสมกัน อาร์ จี บี นะครับ แต่มันจะทำงานสอดคล้องกับ ซี เอ็ม วาย เค ด้านล่าง นะครับ ซี เอ็ม วาย เค ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นสีฟ้า สีม่วง สีเหลือง สีดำนะครับ ซี เอ็ม วาย เค คือเวลาเราทำงานบนจอคอมพิวเตอร์เนี่ย เราทำงานบน อาร์ จี บี ผสมสีให้เราเห็น นี่ที่จอคอมพิวเตอร์เป็น อาร์ จี บี แต่พอเราสั่งปริ้นปุ๊บ มันต้องไปแปลงเป็น ซี เอ็ม วาย เค นะครับ ลองดู ดูแค่โทนเหลืองก็เพี้ยนแล้วนะครับ เวลาสั่งปริ้นออกมาสีมันจะสดจะแหม่งๆกว่านะครับ เห็นไหม โทนสีไม่เท่ากันนะครับ ก็ยังมีปัญหาอยู่ความบิดเพี้ยนระหว่างดูบนจอภาพกับเวลาปริ้นออกมานะครับ อืม อ่ะโอเค ประมาณนี้ อันนี้คือวงล้อสีนะครับ เราไปต่อนะครับ ในวงล้อสีเนี่ย เราก็จะแบ่งกลุ่มสีได้นะครับ อ่า เป็น สีขั้นที่หนึ่งแม่สีนะครับ primary color นะครับ จะประกอบด้วยสีแดงเหลืองน้ำเงินนะครับ อ่า นี้ก็ได้ แดงเหลืองน้ำเงิน นะครับ ก็จะเป็นสามเหลี่ยม เห็นไหมครับ ด้านซ้ายจะเป็นสามเหลี่ยมที่เป็นหัวตั้งนะ นะครับ ส่วน secondary นะครับ ประกอบด้วยสี ส้ม ม่วง เขียวนะครับ ถ้ามองใน วงล้อสีตรงนี้ก็จะเป็น สามเหลี่ยม คว่ำลงมา อ่า หงายขึ้น หงายขึ้นนะครับ เขียว ส้ม ม่วงนะครับ ต่อไป Tertiary นะครับ ก็จะเป็นทั้งสองอันรวมกัน ทั้งสองอันรวมกันนะครับ ก็จะได้หกสีนะครับ ก็จะมีเหลือง ส้ม ม่วงนะครับ จะเป็นม่วง ม่วงแดงกับม่วงน้ำเงินนะครับ แล้วก็เขียวแดงกับเขียวน้ำเงินนะครับ แล้วก็เหลืองเขียว มันก็จะได้สีทั้งหมดหกสีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของกลุ่มสีตามสัญลักษณ์นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องถ่ายภาพ แล้วเราก็จะจับกลุ่มสีมานะครับ บอกชื่อว่ามันเป็นกลุ่มสีประเภทไหนนะครับ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดด้วยนะ ตอนถ่ายภาพนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันอีกทีนะครับ อันนี้ทำความเข้าใจประมาณนี้ก่อนนะครับ อ่ะ อีกประเภทหนึ่งเป็นประเภทเกี่ยวกับ monochromatic color นะครับ สีสีเดียวนะครับ สีสีเดียวในในที่นี้เนี่ยเราก็คิดว่าสีเขียวก็สีเขียวทั้งสีเขียวอย่างเดียวทั้งภาพนะครับ อ่า สมมติในในภาพนี้นะครับ สีเขียวอย่างเดียวเป็น yellow green นะครับ เขียวขวาสุดกับเขียวในวงกลมด้านในไม่เหมือนกันนะครับ มีเขียวเข้ม เขียวบาง เขียวอะไร ในนี้มันจะมีถึงห้า step นะครับ อ่า มันเป็นเรื่องของ mono นะ เป็นโทนสีสีเดียว แต่ว่าในหนึ่งสีเนี่ยมันมีหลายเฉดสีอ่อนเข้มต่างกันนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องถ่ายภาพประมาณนี้ด้วยนะครับ อืม เป็นโทนสี ส่วนใหญ่เป็นสีเขียวเพราะว่าอะไร ง่ายๆเลยถ่ายต้นไม้ ต้นไม้ทั้งภาพนะครับ ก็จะได้โทนสีเขียวแล้วนะครับ ต้นไม้ภูเขาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่เห็นท้องฟ้าอย่างเงี้ย ก็จะได้โทนสีเขียวทั้งภาพนะครับ อ่ะต่อ Complementary Color นะครับ พูดได้ง่ายก็คือสีตรงข้ามนะครับ อ่า สีตรงข้ามก็คือส้มฟ้านะครับ ม่วงเหลือง หรือไม่ก็แดงเขียวนะครับ อันนี้ก็คือการใช้สีตรงข้ามเวลาถ่ายรูปมาเราเล่นสีตรงข้ามได้นะครับ อืม เดี๋ยวเข้าไปดูตัวอย่างนะครับ มีอะไรอีก มี Split Complementary Color นะครับ จะเป็นสีตรงข้ามสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะ ไม่ใช่สามเหลี่ยมด้านเท่าดูดีๆนะครับ มันจะไม่ได้ balance กันนะครับ อ่า มันไม่ได้ balance กันสาม สามด้านนะครับ จะเป็น ถ้าไปในภาพนี้มันจะเป็นหนึ่งอัน แล้วก็เว้นหนึ่งอัน แล้วค่อยไปตรงกันข้าม สังเกตดูดีๆ เห็นไหม หรือพูดง่ายๆ เราเลือกสามอันติดกัน แล้วเอาตรงกลางไปตรงกันข้ามนะครับ มันก็จะเป็นหน้าจั่วนะ เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ อย่างรูปใหญ่รูปนี้เนี่ยก็เป็น เขียวแดงฟ้านะ เขียวแดงน้ำเงินนะครับ ตามนี้ อันนี้คือ สีแบบสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นะครับ หรือ อันนี้เป็น Analog Color นะครับ สีที่ใกล้เคียงกันก็จะมองเป็น เกือบจะโมโนนะ ไม่ใช่โมโนนะครับ เห็นไหม อันนี้ก็คือเหลืองเขียวอ่อนเขียวเข้ม นะครับ ตัวทีเหลืองเขียวอ่อนเขียวเข้มนะครับ อืม ดูดีๆมันมีหลายอย่างนะอ่าส้มแดงก็ได้ ส้มแดงเหลืองนะครับ จะเป็นสีใกล้เคียงกัน ยังไม่ใช่โมโนนะครับ แต่ก็ใกล้เคียงมันก็คือขยับโมโนมาหน่อยนะครับ ก็คือสีที่ใกล้เคียงกันนะครับ หรือจะเป็น Triad Color นะครับ สามสีที่อยู่ห่างกัน นะครับ โดยจะอยู่ที่มุมมองของสามเหลี่ยมด้านเท่าในแต่ละมุม อันนี้เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าแหละ เมื่อกี้เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น feel แบบแม่สีเลยนะครับ เหลืองเขียวม่วงนะครับ ประมาณนี้ อืม เราจะถ่ายภาพมาแบบเป็นโทนนี้ก็ได้นะครับ ต่อไปเป็นสีสีที่อยู่ตรงข้ามกัน นะครับ Tetradic Color นะครับ หรือบางทีก็เรียกว่า Double Complement นะครับ ก็เป็น ตรงข้ามกันนะครับ สีที่ตรงข้ามกันสีสีนะครับ ในที่นี้ก็เป็น เหลืองม่วงเขียวแดง นะครับ นะครับ เอาเรามาดู สีที่มีความหมายของอ่าในทางด้านจิตวิทยานะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างบางอย่างนะครับ เช่นอะไร สีขาวเหมือนกับอะไร แสงอย่างเงี้ยนะครับ สีเหลืองก็ให้ความรู้สึกแฮปปี้นะครับ สีแดงก็ อันตรายหรือความรักก็ได้ นะครับ อืม ประมาณนี้ สีดำก็ luxury นะ ตอนนี้ชอบ luxury กันนะครับ นะครับ สีเขียวก็เกี่ยวกับธรรมชาตินะครับ อืม ประมาณนี้ อ่า สีฟ้า security ด้วยนะครับ อ่ะ ก็จะมี อ่า สีบ่งบอกอารมณ์นะครับ พูดง่ายๆ สีบ่งบอกอารมณ์นะครับ ต่อไปนะครับ การฝึกจำแนกสีนะครับ ลองดูโทน นี่เลย ก็ตามภาพเลยนะครับ อันนี้ภาพแรกนะครับ สีจะเป็นโทนมนๆหน่อย จะไม่ฉูดฉาดนะครับ เวลาถ่ายรูปออกมาก็เป็นอย่างนี้ คือเราวางแม่สีไว้ก่อนว่าเราจะเอาโทนประมาณนี้ แล้วเราก็มาเลือกได้ จริงๆก็ถ่ายไปแหละ แล้วเดี๋ยวอันนี้มันอยู่ในหมวดของการย้อมสีนะครับ ว่าเราจะย้อมสีออกมาประมาณไหน อ่า อ่า อันนี้คือย้อมสีออกมาฉูดฉาดนะครับ จริงๆ อ่า ถ่ายออกมาแล้วก็มาดันสีขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะได้โทนสีที่ฉูดฉาดนะครับ อืม อันนี้ก็จะหม่นหน่อย อันนี้ก็ถ้าสีเข้มก็จะปนอมขาวมานะครับ สีขาวก็จะขาวไม่สุดจะโดนดึงลงมานะครับ ถ้ามองในเรื่องของ curve นะ นะครับ ก็จะเป็นโทนนี้ อืม หรืออันนี้ฉูดฉาดเลยนะครับ ตามแม่สีเลยนะครับ อืม อ่า นี้ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง monochromatic อันนี้เนี่ย เดี๋ยวเชิญให้แบบฝึกหัดเลยนะครับ ทำตามนี้เลยนะครับ อ่า monochromatic color ให้เราไปถ่ายภาพ ในกฎของเนี้ย monochromatic นะครับ มาหนึ่งภาพนะครับ ในนี้เขาคือสีเขียวนะครับ มีเขียวอ่อน เขียวเข้ม เขียวสว่างอะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้อยู่ในโทน monochromatic ให้นักเรียนถ่ายมาหนึ่งภาพนะครับ จะเป็นต้นไม้หน้าบ้าน หรือว่าจะเป็นไอเดียอื่นๆก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องต้นไม้ใบไม้นะครับ อย่างที่บอกถ้าเห็นท้องฟ้าถือว่าผิดนะครับ ในนี้เห็นรางรถไฟเล็กน้อยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็มีอย่างอื่นปนได้เล็กน้อยนะครับ ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ข้อแรกนะครับ monochromatic ให้ถ่ายมาหนึ่งภาพนะครับ ข้อต่อไปนะครับ complementary สีตรงข้ามกัน ในที่นี้เขายกตัวอย่างเขียวกับแดงนะครับ ใครจะเอาอย่างอื่นก็ได้นะ ส้มกับน้ำเงินนะครับ หรือว่าจะเป็นเหลืองกับม่วงนะครับ อะไรก็ได้ตามด้านซ้ายเลย อันนี้ complementary คือข้อสองนะครับ ไม่จำเป็นต้องออกนอกบ้านนะ ตอนนี้ยังไม่ให้ออกนอกบ้านนะครับ ให้เอาวัสดุอะไรมาวางก็ได้ในบ้านสองสีนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปได้เลย อืม แต่ควรจะเป็นสื่ออารมณ์ด้วยนะ อันนี้ก็สื่ออารมณ์นะครับ ต่อไปข้อต่อไปครับ split complement อ่า split complementary นะครับ color อ่าอันนี้จะเป็นสองสีที่อยู่ใกล้กันก็คืออ่าม่วงส้มนะครับ แล้วก็ข้างล่างเป็นเขียวนะครับ อันนี้เป็นยามทไวไลท์นะครับ ท้องฟ้าจะเป็นม่วงส้มนะครับ แล้วเราก็มีสีเขียวคือต้นไม้มาด้วยนะครับ อ่า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่เราต้องถ่ายมานะครับ เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะ ต่อไป Analog Color นะครับ สามสีที่อยู่ใกล้กัน ในที่นี้ก็เป็นฟ้าเขียวเขียวนะครับ เขียวอ่อนเขียวเข้มนะครับ อาจจะนี้ อันนี้มันออกไปเหลืองด้วยนะ นะครับ ภาพนี้ ประมาณนี้นะครับ ใครจะเอา อ่า แดงส้ม แดงส้มเข้ม ส้มสว่างก็ได้นะครับ จริงๆภาพนี้มองเป็นแดงส้มเข้มส้มสว่างก็ได้นะครับ ออกจะเป็นส้มเหลืองมากกว่านะครับ ส้มเหลืองก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ก็มีต้นไม้สีเขียวด้วยนะครับ เขาให้มองเป็น เขาก็มองเป็นต้นไม้สีเขียวนะครับ อืม ต่อไป ต่อไปนะครับ Triad Color นะครับ สามเหลี่ยมด้านเท่าเลยนะครับ อืม ตามนี้ในที่นี้เขาจะเป็นสีส้มเขียวแล้วก็ม่วงนะครับ ตามนี้มีส้มเขียวม่วงนะครับ อ่า ม่วงก็คือท้องฟ้านะครับ ส้มเขียวก็คือดอกไม้กับพื้นหญ้านะครับ ส้มก็ไปอยู่ที่ท้องฟ้าด้วยนะครับ อันนี้ข้อนี้ ต่อไป Tetradic Color นะครับ สองสีใกล้เคียงกันแล้วก็เอาสองสีตรงข้ามกันมานะครับ ในที่นี้ก็เป็นแดงส้มกับเขียวน้ำเงินนะครับ แดงส้มเขียวน้ำเงินนะครับ ถ้าเรามองในบ้านเราแดงส้มเขียวน้ำเงินจับวางแล้วถ่ายรูปได้เลยนะครับ จะเป็นเสื้อหนึ่งตัวก็ได้นะครับ อืม ก็ดูการใช้สีนะครับ แล้วก็บอกมาว่าเป็นอยู่ในกฎของอะไรนะครับ อ่ะโอเค เท่านี้ มีเท่านี้ทั้งหมดมีกี่ข้อเอ่ยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ทั้งหมด หก ข้อ อันนี้ หก นะครับ มีโมโน นะครับ มี complementary นะครับ split complementary นะครับ analog color triad color แล้วก็ tetradic color นะครับ มีทั้งหมด หก ข้อนะครับ ทำส่งมาในอีเมลนะครับ แล้วก็บอกมาว่ารูปนี้อยู่ในกฎของอะไรนะครับ ตั้งเป็นชื่อรูปเลยก็ได้นะครับ อ่า โอเค วันนี้เท่านี้ครับ